ครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสกลเดชวาไรตี้นะครับวันนี้ผมสกลเดชกับ
น้องจิ๊บวาไรตี้นะคะ วันนี้น้องจิ๊บวาไรตี้ได้อยู่ที่วัดใหม่คลองหอมตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับพระคุณเจ้าจะมีสวดมนต์ข้ามปีนะครับแล้วภายในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับจะบวชนาคหมู่นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผู้มีจิตศรัทธาและใจบุญทั้งหลายใครไม่มีทุนทรัพย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาก็จะบวชให้นะครับใช่ไหมน้องจิ๊บ
ค่ะบวชโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็เชิญค่ะทุกคนที่อยากมาร่วมบวชนาคหมู่นะคะ
ครับ
ก็เชิญได้วัดที่คลองวัดใหม่คลองหอมนะคะ
เอาละครับเดี๋ยวมีการเสียเวลาเดี๋ยวให้น้องจิ๊บพาไปกราบหลวงพ่อว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างครับ
ค่ะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปภายในวัดไปกราบพระคุณหลวงพ่อกันค่ะ
ครับ
ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชน พุทธบริษัททุกท่าน ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลาย อาตมาภาพพระมหาจักรพงศ์วิสุทธิภานี เลขานุการเจ้าคณะตำบล เมืองบางยม ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดใหม่คลองหอมตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย สำหรับในวันนี้อาตมาภาพ ก็มีข่าวบุญข่าวกุศล ที่จะนำมาบอกกล่าวให้แด่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้ร่วมกันในการอนุโมทนาและได้ร่วมกันในการสละทรัพย์บริจาคปัจจัยในการบูรณะเสนาสนะสงฆ์ บูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดใหม่คลองหอมแห่งนี้ จึงได้ถือโอกาสนี้ขอเจริญพร เชื้อเชิญเจริญศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศล ได้มาร่วมในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้ร่วมในการช่วยการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดใหม่คลองหอมจังหวัดสุโขทัยแห่งนี้ให้เกิดความสวยสดงดงามให้เกิดความเจริญเป็นที่น่าทัศนาแด่ท่านสาธุชนทุกท่านอาตมาภาพจึงขอโอกาสนี้บอกบุญแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายนาโดยสามารถร่วมบุญได้ที่วัดใหม่คลองหอมตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยหรือสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า เจ็ด หรือถ้าหากว่าท่านสาธุชนท่านใดไม่สะดวกที่จะเดินทางมาร่วมบุญที่สถานลานบุญวัดใหม่คลองหอมแห่งนี้หรือสามารถร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ ห้า ห้า หก สอง สาม สาม สอง ห้า สาม เจ็ด ชื่อบัญชีวัดใหม่คลองหอมซึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะซึ่งตรงกับมาวันสิ้นปีนี้นะก็ทางวัดจะมีการเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปีก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาท่านสาธุชนพุทธบริษัทได้มาร่วมกันในการสร้างกุศลบุญราศีนาเจริญพุทธมนต์นาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เราท่านทั้งหลายเท่านี้และในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณ คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมเติมส่งให้พุทธศาสนิกชนทุกท่าน จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติหากแม้นจะได้นึกหวังสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้สิ่งนั้นๆทั้งปวงจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายทุกคนทุกท่านเทอญ
วันนี้เวลาหมดเวลาแล้วผมต้องกราบลาทางรายการไปก่อนนะครับผมสกลเดชต้องกราบลาทางรายการไปก่อนและน้องจิ๊บ
น้องจิ๊บวาไรตี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ขอเจริญพร